สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เรายังคงอยู่กับน้องแพนด้าผู้แสนจะเรียบง่ายนะ <laughs> เออคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ใหม่ที่ตั้งใจซื้อมาติดตั้งให้น้องเขานะ ก็คือเจ้าชิ้นนี้ Side Mass Damper Block Set for เอ็ม เอ Chassis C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  จริงๆแล้วก็คืออยากได้เจ้าบล็อกตุ้มถ่วงเนี่ยนะ <laughs> มันน่าสนใจนะเออคือยังไม่มีแบบเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้เลย อันนี้ได้ทั้งสองแท่งนะ ถ้าสมมติว่าวันหลังเราไม่ได้เอามาติดน้องเขาเราก็ไปติดคันอื่นอีก ในชุดเขาจะมี plate ติดด้านข้างตรงนี้มาให้นะ ซึ่งเออมันดูแบบว่าติดเฉียงเข้ากับเฉียงออกได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันแบบไหนดี แต่ว่าจริงๆแล้วการเฉียงแบบกลางออกนิดนึงก็ก็ดีนะ มันจะช่วยให้แบบเหมือนแบบมีการแบบกางออกเพื่อจะรับ balance ตัวเอง <laughs> พูดอะไรของเราเนี่ยงง ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าติดแบบไหนดีนะ คือแต่ว่าแต่ถ้ามาตรฐานคู่มือเขาจะให้ติดออกมาด้านนอกอย่างนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเซ็ตได้อะไรบ้างนะ สำหรับการติดตั้งเนี่ยเขาก็จะให้เราติดมันลงไปอย่างนี้นะ ด้านล่างนี้ ขันน็อตไป แต่ว่ามันน่าจะสลับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ไงสลับออกก็ได้ เราเอามาติดกับซุปเปอร์ทูก็ได้นะเนี่ย เออซุปเปอร์ทูนี่จะหันเข้าหันออกก็ได้หมดนะ เออ ติดด้านล่างก็ได้มั้ง อ๋อ ด้านล่างต้องเจาะรูนิดนึงนะ
Nice.
ได้ สรุปคือเราติดปีกกลางซุปเปอร์ทูก็ได้เหมือนกันนะนี้ ถ้าเราอยากได้ ติดแล้วก็จะงุ้มออกแนวแบบบีบเข้านะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันกางออกก็ต้องติดรูในนะ เออ แต่แบบคันนี้มันไม่ได้มันติด body เสร็จแล้วเราก็ใส่แท่งนี้เข้าไปนะ พอดีพอดี อย่างนี้ สองฝั่ง เสร็จแล้วใช้พลาสติก ball cap สีเหลืองเนี่ยปิดมัน หมุนพอดีพอดีนะ หมุนแค่มันเท่าที่มันลง ลงแค่ไหนก็แค่นั้นพอ เพราะว่าถ้าเราหมุนแบบหมุนแรงมากเนี่ย เจ้าพลาสติกนี่มันจะพังนะ <laughs> มันทะลุได้ นี่เราหมุนแค่พอดีพอดี เจ้าลูกบอลพลาสติกนี้ เราหมุนลงไปได้ประมาณสักสี่มิลนะ อย่าเยอะไปนะ ด้านบนมันจะทะลุนะ มันจะเซ็ง เรียบร้อยละ เท่านี้น้องแพนด้าของเราก็มี mass damper ด้านข้างนะ น่าจะดีมากเลยนะ เจ้าบล็อกอันนี้เนี่ยมันหนักอันละ แปดจุดสาม กรัมนะ ก็กำลังพอดีพอดีนะ เออ ไม่ได้หนักหรือเบาเกินไปนะสำหรับด้านข้างนะ ก็ถือว่ากำลังพอดีมากแล้ว แล้วการที่เขาเป็นแท่งยาวเนี่ยมันทำให้เขากระจายแรงดีนะถ้าเราใช้แบบว่าไอ้ก้อนแบบก้อนเดียวแปดกรัมเก้ากรัมมันก็มีนะแต่ว่า กลัวมันจะพังง่ายไงเวลามันนั่น อันนี้แบบมันมีน็อตสองอันไงมันก็จะช่วยกันรับ ซึมซับแรงกระแทกนะตอนเวลาเล่นนะอืมมันจะได้ไม่พังเร็ว ต้องไปลองวิ่งดูนะว่าแล้วเราก็ไปลองวิ่งกันดีกว่าไป
โอ้ ไม่ นายอย่าปิว จะปิวอยู่นั่นน่ะ อู้ เฮ้ยเปลี่ยนเลนซะแล้ว อุ้ย ผ่านพ้น อ้าว
เอ่อที่เห็นนั่นน่ะมันจริงๆมันวิ่งเยอะกว่านั้นนะแต่ว่ารอบแรกที่ตีลังกาออกไปนั่นน่ะใช้เป็น Hyper Dash นะอ่าแล้วก็ติดแค่ตุ้มถ่วงด้านข้างปรากฏว่าก็ปลิวไปเลยอืมแต่พอมีตุ้มถ่วงด้านหน้าเขาก็วิ่งได้ดีขึ้นนะแล้วก็วิ่งผ่านได้ เลยทดลองเป็น Mach Dash นะซึ่งเขาก็พอวิ่งผ่านได้นะ แต่สุดท้ายเขาวิ่งติดๆขัดๆก็เลยมานั่งดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นที่แท้ roller แตก <laughs> เออ roller แตกเลยนะไอ้เจ้า roller สิบเก้ามิลพลาสติกเนี่ย ก็พูดยากนะมันอาจจะเป็นเพราะมันเก่าด้วยละมั้งอันนี้คือของเก่าตั้งแต่สมัยยี่สิบปีที่แล้วนะถ้าเราใส่ของใหม่มันจะยังแตกไหมก็ไม่รู้นะ ไออันข้างบนเนี่ยคือของใหม่นะ เออแต่อันนี้เป็นแบบ double roller ไง เพราะงั้นอาจจะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบสิบสามมิลดีกว่าเพราะว่าสิบสามมิลเนี่ยเขาจะเป็นตันๆทั้งชิ้นไงมันก็จะ แข็งแรงกว่าเนาะ เออแต่โดยรวมก็คือเจ้าตุ้มถ่วงด้านข้างนี่ใช้งานได้ดีมากนะ ถ้าสมมติว่าเล่นประมาณแค่แบบ light dash อะไรเงี้ยน่าจะเพียงพอนะ เพราะงั้นเดี๋ยวยังไงขอน้อง panda ไปซ่อมบำรุงตัวเองก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้มาดูผลงานคราวหน้าว่า ปรับปรุงเป็นยังไงแต่ว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะเออ ดีเยี่ยมเลยคันนี้ เพราะงั้นไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย